ครับพี่น้อง นะครับทางที่ผมใส่เมื่อกี้นะครับเป็นทางงัวนะครับงัวลงกินน้ำเห็นบ่โอ้ย งัวหน่อยพี่น้องงัวหน่อย สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้พาพี่น้องนะครับผมมาใส่กุ้งนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ใส่กุ้งครับพี่น้อง เป็นขวดน้ำนะครับผม นี่ผมเห็นขึ้นมานะครับผม เห็ดบ่อหลายหลังนะครับเห็ดประมาณหาหลังนะครับผมเดี๋ยวมาลองมึงว่า นะครับกุ้งอยู่นี่นะครับจะมีบอ นะครับเห็นบ่ นี่ครับเป็นร่องนะครับเป็นร่องฝายเป็นร่องน้ำนะครับผมนี่ครับเป็นฝายน้ำแบบนี้ครับผม เป็นฝายยาวๆเนาะนะครับเห็นเขามาใส่กุ้งกันหลายครับ นี่ครับพี่น้องมีสองฝั่งเลยครับผม มองนี้ไปทางผ่านเนาะ โอ้นครับฝั่งผมก็มีน้ำเหมือนกัน นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ฟังดีเบิ้งครับพี่น้องครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็มีนะครับผม นี่ครับหัวอาหารปลานะครับ นี่ครับนี่ ครับพี่น้อง นี่หัวอาหารมา ลองใส่เบิ้งครับ ใส่เทือแรกครับพี่น้องจะบอกว่าใส่หัวอาหารหลายปานไหนครับ ลองใส่เบิ้งเนาะ มาลองเบิ้งพี่น้องมา เอาลูกเอา นี่ครับเสียบลงแบบนี้ครับผม นี่ครับใส่ประมาณนี้พี่น้อง ใส่ให้ตูดมันโผล่ขึ้นแนวเลยครับผมโผล่ขึ้นนิดเดียวเนาะประมาณนี้นะครับเพื่อว่ากุ้งเข้าไปนะครับจะบ่ได้ตายนะครับผม ไปเดี๋ยวใส่เรื่อยๆครับผม นี่ครับหลังที่สองครับผม เกือบเป็นตายพี่น้อง ครับผม นี่ครับใส่ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมลองเบิ่งครับผมนี่ครับพี่น้องผมใส่ฝั่งนี้สองหลังครับผม มา เดี๋ยวผมสิพามาลองเบิ่งฝั่งนี้ครับว่ามีทางลงบอนะครับผม เห็นคนอยู่บ้านนะครับเขาจะมาใส่ นะครับ ก็ได้ปลาอยู่ครับได้กุ้งอยู่ครับผม แต่ว่า ของที่ดักนะครับเป็นในค่ายกับซุ่มนะครับผมซุ่มดักปลาเนาะ นะครับเอาเข้ามาใส่กุ้งนะครับผม มาเดี๋ยวผมลองใส่หมองนี้ครับผมใส่แถวมุมนี้เนาะ นะครับเพราะว่าใส่บ่หลายหลังครับก็เลยว่าเลาะแถวใกล้ๆนี่นะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเสาร์นะครับสิพามายามอีกเทื่อนึงพี่น้องแต่เสาร์เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผม ให้เพิ่นถือกล้องให้เนาะไม่ออกนะครับผมนะครับพี่น้องลงฟังบีครับผม นะครับบรรยากาศให้มองคุณ นะครับว่าสามารถที่จะย่างนะครับย่างเลาะใส่ได้เลยนะครับพี่น้องครับ เนาะแต่ว่านะครับขอควรระวังนะครับต้องใส่รองเท้าบูทนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเนาะ นะครับรองเท้าแตะครับผม เอ้า งัวมากพี่น้องงัวมาก งัวมากครับผม เมื่อกี้นะครับแม่มันมานำ นะครับเห็นบ่ ลูกมันจะงัวไปครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาเนี่ยครับตอนนี้เฮาใส่นี่ครับผม นี่ครับสังเกตเบื้องทางหมองเฮาใส่เห็นบ่มันจะเป็นทางลงงัวกินน้ำครับผม <laughs> ต้องระวังนะครับ โอเคครับหลังสุดท้ายพี่น้องเราแว่งงัวครับผม
ไปแล้ว
หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ เอ้า มาแล้วครับพี่น้อง ระแวงงัวครับพี่น้องระแวงงัว โอ้ย งัวกระยานเพราะงัวครับพี่น้อง พี่น้อง นะครับทางที่ผมใส่เมื่อกี้นะครับเป็นทางงัวนะครับงัวลงกินน้ำเห็นบ่โอ้ย งัวหน่อยพี่น้องงัวหน่อย นะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเสาร์นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับว่ากุ้งที่ผมใส่ไว้นะครับผม จะเข้าจักโตครับผม เนาะ โอเคครับแต่ว่าหวังว่านะครับ ไอ้ที่ผมใส่ไว้นะครับงัวบ่ลงเหยียบนะครับพี่น้อง นะ โอเคครับถ้าเกิดคลิปนี้นะครับ กุ้งเขาดีนะครับรอบหน้าผมจะ ล่องเพิ่มขึ้นนะครับว่าใส่10 อัน20 อันนะครับเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวมื้อเสาร์มาลุ้นกันครับพี่น้องครับผมโอเคครับ นะครับตอนนี้ยามเช้านะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับไปยามกุ้งกันครับผม พี่น้องบรรยากาศครับผมหมอกยามเช้านะครับมันจะแห้งจังหน่อยครับผม โอ้ยอากาศเย็นครับอากาศเย็น เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับผมว่า นะครับจะได้กุ้งบ่ครับผม โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่นะครับ มายามกุ้งยามเช้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบรรยากาศยามเช้านะครับผมบรรยากาศดีครับผม หมอกหลายๆพี่น้อง นี่ครับ มาพี่น้องครับเบอร์หลังแรกพี่น้องมา ครับพี่น้องมาหลังแรกครับผม เรามาลุ้นกันผม โอ้ย ครับผมถือว่า เดี๋ยวครับผม กุ้งประมาณ10 โตครับผมเห็นปะเห็นปะ เห็นพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นหลังสองครับพี่น้องหลังที่สองครับผม โอ้นี่ครับแสดงว่ามีห้อยนกล่องกินปลาครับผมเห็นปะ มันมีขนนกความครับ เอาพี่น้องว่าลุ้นหลังที่สองครับ โอ้โห โอ้นะครับเหงื่อยังไหลอยู่ครับผม เพราะว่าว่านผมใส่นะครับไปนะครับมันอาจจะพองขึ้นนะครับเนาะ โอเคครับได้รอบหน้านะครับผมใส่นะครับตะไคร่นะครับผมห่อก่อนเนาะ นะครับค่อยใส่ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดใส่แบบนี้เข้าไปนะครับเวลาเขาเทออกนะครับจะเลือกยากเนาะ นะครับ เพราะว่ามันจะผสมกับกุ้งเนาะหัวอาหารครับผม แต่ว่าโอเคครับผ่านครับผมได้อยู่นะครับพอแจวครับพอแจวเหลือ3หลังสุดท้ายครับ อยู่นี่หลังหนึ่งนะครับอยู่คุณ2หลังพี่น้อง อ่ะโอเคหลังที่3ครับผม หลังที่3นะครับ มาเบิ่งครับหลังนี้ครับผม จะมีกุ้งหรือบอครับพี่น้องครับผม อุ้ย ไม่เฮียครับพี่น้องไม่เฮีย นะครับผม เทเบิ้งครับ อันนี้บ่หลายครับพี่น้องประมาณหาโตครับผม หาโต วันนี้ครับหาโตพี่น้องเห็นปะ นี่ครับหาโตครับผม โอ้มีตัวใหญ่ครับกุ้งใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับ เมื่อวานนี้ครับผม นะครับความโชคดีของเฮานะครับเพราะว่างัวลงกินน้ำเนาะเมื่อวานมาเป็นฝูงพี่น้องเป็นตะย่านเป็นตะย่าน นะครับเพราะว่าแม่ลูกอ่อนนะครับงัวแม่ลูกอ่อน นับยานอย่างเดียวนี่แหละ ยานมันยำส้นพี่น้องยานมันยำส้น โอเคไปลุ้นต่อครับ มาพี่น้องสองหลังสุดท้ายครับ โอ้โห อันนี้กุ้งโมมี่ครับพี่น้องครับ กุ้งบัวเขาเลยพี่น้อง ฝั่งนี้กุ้งบ่เข้าพี่น้อง เข้าแค่บ่กี่ตัวเองครับผม นี่ครับ นะครับ สู้ฝั่งพุ้นบ่ได้พี่น้อง ฝั่งพุ้นนะครับ เข้าหลายกว่าเนาะ โอเคครับผม แต่ถือว่านะครับ มื้อนี้ประสบความสำเร็จพี่น้อง ในการใส่กุ้งนะครับ ในขวดแบบนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมสิลองใส่ ผมว่าจะลองใส่อีกเนาะ เดี๋ยวจะลองนะครับ หัวอาหารตัวนี้ ผมว่าสิลองแบบว่าใส่ห่อผ้าก่อนเนาะ แล้วมัดหนังยางครับ แล้วค่อยใส่เนาะ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ มัน นี่ครับผม มันจะผสมกับกุ้งเลยครับผม พี่น้องถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ จะได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทำคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะลองนะครับ หาแนวทางนะครับ ในการใส่กุ้งที่มันได้หลายกว่านี้เนาะ โอเคครับ ฝั่งนี้ผมว่าจะบ่ใส่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมไปใส่ฝั่งนี้ครับ ที่ลงใหม่ๆนี่ ที่ลงเทื่อแรกนี่ครับผม นี่ครับผม โอเคครับผม จังไดนะครับ เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ กดติดตามเลยนะครับ เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจอีหลีครับผม นะครับ ในช่องน้อยๆนี่ครับผม ให้เติบโตนำหมู่แน่ครับผม ขอบคุณหลายครับผม สวัสดีครับ